ผู้หญิงคนนี้น่ารัก
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็วาร์ปมาอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง กี่โมง จริงๆเราออกเอาตอนนี้6 โมงแล้ว จริงๆเราออกจากที่พักประมาณ ตี 4:30มาถึงก็ประมาณ ตี 5เช็คอินอะไรแล้วเรียบร้อยแบบ drop กระเป๋าแล้วเรียบร้อยนะคะอยากจะบอกว่า วันนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าได้เดินทางในรอบ3 ปีประมาณ2 ปีครึ่งได้ หลังจากที่แบบโควิด และเราแบบไม่ได้เดินทางออกต่างประเทศเลย วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ซิดนีย์ แล้ววันนี้นะคะ
คนเดียวเหรอ
<laughs> ไปคนเดียว แล้วตอนนี้นะคะคน เอาให้ไปกับใครอ่ะ
ไม่หมดนี่สามคน
อ๋อไปหมดนี่สามคนเลย เออ อ่ะ อันนี้ก็คือ หลวงพี่คริสนะคะเพิ่งฝึกออกมาก็คือตามมาส่งเรานะจ๊ะ ส่วนอันนี้ก็คือปุยนุ่น ที่จะตามเราไปทีหลังนะจ๊ะ พี่สาวไปก่อน ส่วนน้องนะคะ ตามไปทีหลังนะคะ ก็เดี๋ยวยังไง จะถ่ายรีวิวให้เรื่อยๆ คลิปนี้ขอตั้งชื่อคลิปว่าไปกับสิริ รอดูว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันนะคะ ในซิดนีย์รอติดตามที่คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันบนเครื่อง เอากระเป๋าออกมาแล้วเรียบร้อยผ่านตมแล้ว มาดูว่าวันนี้ใครจะมารอรับเรานะจ๊ะ โอ้ย หนักมาก มองเห็นแล้ว คือแบบแม่ถือดอกไม้แบบ ใหญ่เวอร์ <laughs> เฮ้ คือมาถึงก็มาจัด Krispy Kreme มื้อแรกเลยนะคะ หนาวมาก อากาศหนาวมากบอกเลย มาถึงแล้วก็คือตรงมาที่ Krispy Kreme เลยนะคะ
Cooking one side, and then flip, cook other side.
คือจริงจริงๆที่ไทยก็มีแต่ว่าที่ไทยอ่ะมันไม่ได้สดหรือว่า fresh แบบนี้ คือ daddy อ่ะก็เลยแนะนำบอกว่าคือมาถึงที่นี่อ่ะต้องลองทาน คือเพราะว่ามันทำออกมาจากสดจากเตาสดๆใหม่ๆเลย
And it cool a little bit, and then oh my god, the frosting.
ใช่ก็คือทำเสร็จแล้วมันก็จะแบบ
That's the best.
พร้อมขายอย่างนั้น แล้วมันจะอร่อย กินแบบสดๆมันจะอร่อยมาก ปกติคืออยู่ที่ไทยเขาจะทำไว้ แล้วก็แบบว่า เอามาใส่แพ็คขายเนาะ อันนี้คือเขาจะแบบทำเสร็จแล้วออกมาจากเตาเลย อันนี้คือสาขาหน้า airport ซิดนีย์นะคะ วันนี้เราก็พาทุกคนเข้ามาในเมืองนะคะ หลังจากที่ฝนตกทุกวันค่ะทุกคนคือตั้งแต่มาเนี่ยอาทิตย์หนึ่งฝนตกทุกวันคือวันนี้แดดออกคือแบบโอ้สวรรค์มาก ก็เลยพามาเดินเล่นชมบรรยากาศในเมืองนะคะ จะบอกว่าจริงๆเราอยู่นอกเมือง และทีนี้คือเวลานั่งบัสมานั่งรถไฟมาง่ายมากในเมืองนะคะ ครั้งละ2-3 ดอลเองถูกมาก การคมนาคมที่นี่อ่ะคือแบบดีมากสะดวกมากเขาก็จะแบบมีเลนเป็นเลนบัสของเขาเลยแล้วแบบเร็วมากรถไม่ติด อันนี้ก็จะมี tram ในเมืองนะคะ นั่งง่ายมาก ไม่งงบอกเลยกำลังจะเดินอากาศหนาวมากแดดออกแต่ก็แบบอากาศยังหนาวอ่ะคือเรายิ่งเป็นคนขี้หนาวอยู่แล้วใช่ไหมก็คืออยู่นี่คือจะแบบหนาวหน่อยอ่ะถ้าใครมาก็น่าจะชอบนะอากาศหนาวๆแต่เรานี่คือแบบไม่ถูกกับอากาศหนาวไงทุกคนเขาก็แบบถอดแมสหมดแล้วแหละแต่คือเราแบบยังกลัวๆอยู่แบบยังแบบไม่กล้าถอดอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาก็ถอดได้นะแต่ตอนนี้เราก็ใส่แมสพูดอยู่เหมือนกัน
นี่จะบอกวิธีการนั่งนะคะ แต่ละป้ายแต่ละ station น่ะ ไม่ว่าจะเป็น bus หรือ tram อ่ะเขาก็จะบอกเวลารอของเขาว่าแบบเนี่ยรอบถัดไปจะเป็นกี่นาทีกี่นาทีอะไรเงี้ย คือจะมีป้ายตรงนี้สังเกตได้ง่ายมากเนี่ยรอบต่อไปใช่ปะก็จะเป็น4นาที3นาที แต่ถ้าไม่ทันรอบ3นาทีอ่ะก็จะมีรอบแบบ6นาที13นาทีอะไรอย่างเงี้ย เออคือแบบง่ายมาก อันนี้ก็จะเป็น station tram นะคะ ตอนเช้าก็คือแบบจะงงๆเบลอๆอื่นๆอยู่ <laughs> ยังไม่ตื่น ส่วน station ของ bus น่ะ bus stop อะมันก็จะเป็นป้ายบอกแบบนี้เหมือนกัน เดินทางง่ายมากแล้วก็ถูกมากในแต่ละวันคือเดินทางไปกลับเข้าเมืองอะนี่ห่างจากเมืองประมาณ 40 นาที เดินทางไปกลับต่อวันเนี้ยก็ประมาณ 5 ดอลง่ายแล้วก็ถูกมาก เทียบกับค่าครองชีพที่นี่ก็คือ คุ้มอะคุณภาพชีวิตคือแบบดีสุด อะโวคาโดอะไรแบบเนี้ยบางทีคือเห็นแบบ5 90 เซนต์1ดอลอะไรเงี้ยก็แบบถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะเป็น25 24 บาท 25 บาท ก็ถูกอะถือว่าเทียบกับที่นี่ก็คือถูกเลย
จริงๆเขาบอกว่าค่าครองชีพค่าใช้จ่ายที่นี่สูงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ถามว่าสูงไหม แต่ว่าถ้าเทียบกับ รายได้ของเขาอ่ะ ที่เขาได้กันอ่ะ ก็ถือว่าแบบมีเก็บเหลือเฟือเลยนะ คือแบบ เยอะมากเลยนะ ค่าครองชีพที่เขาได้ในแต่ละวันอ่ะ แต่ถ้าเราจะมาเที่ยวเฉยๆแบบนี้ก็คือเฮ้ยคุ้มอ่ะ หนาวอ่ะ อากาศในแต่ละวันก็จะแบบ9องศา 12องศาบ้างอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็จะเป็นหลุยสาขาในเมือง ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น Apple Store สาขาในเมืองใหญ่มาก อุ้ยหนาวอ่ะ ทุกคนอยากจะบอกว่ามาที่นี่ใช่ปะ คือแบบ เนี่ยเดี๋ยว จะบอกว่าเนี่ยเขาจะมีสัญญาณให้คนเดินด้วยนะ สัญญาณไฟ ให้คนเดินข้ามทางม้าลาย ฝอที่นี่งานดีมากอยากจะบอกขอเมาส์ แล้วแบบผู้คนอย่างเงี้ยก็คือแบบแต่งตัวกันดีมาก เดี๋ยวคลิปถัดไปจะพาไปเดินไทยทาวน์ไชน่าทาวน์เป็นที่ที่แบบว่าคนไทยเยอะมากแล้วก็อาหารไทยอร่อยแล้วก็ถูกปากมาก เดี๋ยวต่อไปรอติดตามดูเลยนะคะ เดี๋ยวจะมา vlog อัปเดตการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ให้ดูว่าเป็นอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวจะพาเที่ยวด้วย จะทำ vlog พาไปเที่ยวด้วย รอติดตาม vlog ต่อไปนะคะ ต่อไปคือน่าจะไป vlog ที่ไชน่าทาวน์แหละย่านคนไทยแบบย่านกรุงเทพมาก นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วย ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันออกไปนะคะ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ขอฝากท้องไว้ที่แมคโดนัลล์ก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะคะ บ๊ายบาย